สรุปแล้วนักร้องก็หน้าแหกกันไป ชวนหลีกภัยป้องสิริกัญญาการันตีปฏิญาณตนสส4กรกฎาคมสมบูรณ์แล้วไร้ปัญหาเมื่อวันที่8กรกฎาคม2566นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรกล่าวถึงการปฏิญาณตนทำหน้าที่ของสสในสภาเมื่อวันที่4กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังมีการวิจารณ์ว่าสสบางคนไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณนายชวนกล่าวว่าเรื่องนี้เป็นการกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญเมื่อสสปฏิญาณตนเรียบร้อยแล้วก็จะสามารถปฏิบัติหน้าที่ต่างๆได้ดังนั้นวันแรกที่เข้ามาก็ต้องมีการปฏิญาณตนเพียงแต่วิธีการเท่านั้นที่อาจจะเป็นปัญหาซึ่งปกติการปฏิญาณตนของประธานสภาจะเป็นผู้กล่าวนำแล้วให้สมาชิกว่าตามแต่ในการประชุมสภานัดแรกที่ผ่านมาหลังจากที่ประธานกล่าวนำและสมาชิกมีการเอ่ยชื่อตนเองแล้วไม่ได้รอประธานกล่าวต่อจึงเกิดบรรยากาศแบบนั้นแต่ส่วนตัวคิดว่าการปฏิญาณตนของสสดังกล่าวถือว่ากระทำแล้วโดยสมบูรณ์เพราะการให้ประธานกล่าวนำเป็นเพียงวิธีการช่วยให้สมาชิกพูดตามไม่ลืมคำกล่าวแต่เนื่องจากวันนั้นมีเจ้าหน้าที่นำคำกล่าวปฏิญาณตนมาแจกให้กับสมาชิกทุกคนสมาชิกจึงอ่านตามข้อความคำกล่าวแทนโดยไม่ได้รอประธานและส่วนหนึ่งเป็นสมาชิกเกินครึ่งหนึ่ง เป็นสสใหม่เลยอาจจะไม่รู้ธรรมเนียมปฏิบัติส่วนการที่นายศรีสุวรรณจรรยาไปร้องต่อปปช.ตรวจสอบการปฏิญาณตนของนางสาวสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลนั้นส่วนตัวเห็นว่าการชี้แจงของนางสาวสิริกัญญาเป็นเรื่องจริงเพราะสมาชิกเดิมที่เคยปฏิบัติอาจจะรอประธานกล่าวนำ แต่เมื่อเห็นสมาชิกส่วนใหญ่ปฏิญาณตนไปโดยไม่รอประธานทุกคนก็ปฏิญาณตามๆกันไปจนจบครบถ้วนดังนั้นจึงไม่ได้ผิดอะไรส่วนจะต้องปฏิญาณตนใหม่กันหรือไม่นั้นนายชวนกล่าวว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหาและตนเชื่อว่าทุกอย่างสมบูรณ์แล้ว